โอเคครับผม นมอยู่ไหนโอ้ฉ่ำๆเลยครับ อืม
จะเลย เงือกไปค่ะ
อ่า
อ่ายังไง
ตัวนี้เป็นนมนางยักษ์ที่เรื่องลือนะคะ เดี๋ยว
อ๋อ
หนูเล่าให้ฟังเนาะสังเกตค่ะเดี๋ยว
อ่า
แต่อันเดียวกันใช่ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันไม่สวย
มันตัวเดียวกันแต่มันขนาดต่างกัน
ฮะ
ของเราเนี่ยมันคือการพัฒนาด้าน นวัตกรรม โดยใช้น้ำใบไผ่ธรรมดาที่เราขายเป็นขวดขวดละ 25 บาทมาพัฒนาในรูปแบบของ molecular ก็คือการเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำ หยดลงไปสร้างเปลือกแล้วก็ห่อหุ้มน้ำไผ่ไว้ข้างในเนาะเวลากินมันจะขบแล้วเปาะแปะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคริสตัลนางเงือก ส่วนตัวนางยักษ์เนี่ยเราจะไปขึ้นรูปแล้วก็กินเป็นคำเป็นน้ำไผ่คำโต เวลากินมันจะไปแตกโป๊ะในปาก เดี๋ยวพี่กินแล้วก็จะรู้ค่ะ วิธีการกินน่ะคือกระดกยกซด เรามีสโลแกนการกินนมนางยักษ์ว่านมนางยักษ์ต้องกินบนบก นมนางเงือกต้องกดน้องลงมากินใต้น้ำ
อืม
อันนี้คือน้ำไผ่ ที่หยดสร้างเปลือกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือวิทยาศาสตร์อาหาร อันนี้คือการทำอาหารในรูปแบบ molecular ก็คือการเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำโดยใช้เทคนิค spherification หยดลงไปสร้างเปลือกค่ะ ล้างค่ะ
สูตรอันนี้มาจากไหนครับ
อันนี้เราทำงานทั้งหมดเนี่ยของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขเนี่ย ช่วยกันตั้งแล้วก็มีทีมของฉัตรนะตอนนั้นเราเข้าโครงการ KBO Knowledge Based OTOP ปี 65 เราประกวดแล้วเราชนะได้ที่ 1 แล้วเราก็ไปต่อที่เมืองทองรักความเป็นตัวตนคนระยองโดยตั้งชื่อวรรณกรรมของท่านกวีเอกสุนทรภู่เป็นเมนูของเรา จริงๆ เริ่มแรกเราทำคริสตัลใบไผ่ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ไปเก็บใบไผ่ตอนเช้าเนาะก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยในงานวิจัยบอกว่าเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ทีนี้น้ำใบไผ่เนี่ยมันจะหยดน้ำค้างจะหยดที่ปลายใบ เป็นลักษณะเดียวกับที่เราทำ molecular นี้เลยก็คือแบบหยดติ๊ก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 อย่างนี้เลย แล้วตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราจะต้องหยุดแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะส่องแสงมาเนี่ยแสงระยิบระยับมากตรงปลายใบไผ่เราก็บอกเฮ้ยมันเหมือนคริสตัลเลย เราก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าฉันจะทำคริสตัลใบไผ่ เนี่ยค่ะ
คุณค่าทางอาหารครับ
ในงานวิจัยที่เราทำร่วมกับมทรบางพระนะคะ ในใบไผ่มีฟีโนลิกกับฟลาโวนอยด์สูงมาก สารสองตัวเนี้ยมันช่วยปรับปรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ยังมีซิลิก้ามันช่วยดูดซับสารพิษนะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งตัวฟลาโวนอยด์เนี่ยที่มันช่วยให้เราหลับสนิท ถึงจะระยะสั้นๆ ก็ทำให้เราสดชื่นค่ะ
โอเค
มีคำถาม
น้องเอีย
น้องไม่อยาก
เดี๋ยวกินพร้อมกันเลยเดี๋ยวกินพร้อมกัน
พร้อมทานพร้อมทานหนิงไปไหนอ่ะ มองแต่ไปทำ
ไหนอ่ะไม่ขอ
เอายังพอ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 เขาบอกใส่นมสองหยดพอ
คะ เดี๋ยวมันไม่กินเข้าปาก ใส่เองนะต้องให้มันลง
ค่าเครื่องบิน 3,000 4,000 บอกจะมากิน 4-5 บาทเนี่ย
เดินทางมาจากที่ไหนกันนะครับ เดินทางมาจากที่ไหนกัน อ๋อคือมาจากบ้านค่าย เพื่อที่จะมากินตรงนี้โดยเฉพาะเลย
แล้วมือสั่น
ปล่อยให้มันไหลเข้าไปเลย
เดี๋ยวติดคอว่ะ
เข้าไปเลยไม่มัน
เย็นเย็น
อืม
เยี่ยม
อืม อร่อย
เยี่ยม
คนละครึ่งอ่ะแบ่งคนละครึ่งไหมอย่ากินหมดนะ
หมดเลยก็ได้
อย่าดูดข้างในหมดลูก
เลยค่ะดูด
มัน หนึบอ่ะอร่อย
ข้างนอกเหมือนเป็นวุ้นแล้วก็ข้างในเป็นน้ำ แล้วพอเราดูดน้ำปุ๊บก็ค่อยกินวุ้นข้างนอก
แบบยกน้ำชานะ ให้ดูดแบบ UFO ดูดหัวมันเนี่ยขึ้นไป แล้วค่อยเอานมตาม นะดูดตรงกลางลูก
ดูดดูด จะดูนะ
สองสาม
อร่อยไหมคะ อร่อย เมื่อกี้ว่าแตนดูแบบ อุ้ยนะมันมี
ได้จริงๆ มันดูด